รอบแรกพี่น้อง ลงแหก่อนครับผม ติดปลาตะเพียนอยู่ตัวหนึ่ง สองตัวครับ โอ้ย ได้ขี้ตมบัดนี้ รีลองคายไปก่อน ได้ลองหว่านแหเบิ่ง พอได้อยู่ครับผมนี่ โอ้ นี่อีกสองตัวนี่ ตัวกำลังงามๆ นะครับ อยู่หั่นคายใส่ไว้อยู่ครับ บรรยากาศร้อนๆ นอนเล่นน้ำครับผม หากินอยู่สระเฮานี่ เอาครับพี่น้อง ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวสิต้มปลาตะเพียนครับบัดนี้ อันนี้ใส่ได้ถืกแหมาเที่ยงๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิต้มสักสองตัวครับผม เนื้อหวานๆ ฉ่ำๆ เลยครับผมนี่ กำลังพอดีพอดีครับผมนี่ ตัวส่ำนี้ เดือด น้ำเดือดแล้วใส่เลยครับผม บาดนี้ นี่ กินผู้ละโตเลยบาดนี้ หาเก็บพริกไปใส่ก่อนครับพี่น้อง ต้มปลา กะเหรี่ยง ดกคือกันนะครับพี่น้องนี่ พริกอันนี้ใส่กับต้ม อ่อมหมก แซ่บเด้อพริกตัวนี้เด้อ บ่เผ็ดแฮงปานใด กำลังพอดีพอดีเลยนี่ ดกดีดกคักดกแน่ทีเด้ อุ้ย ลูกมันเกิดมาใหม่ก็เต็มอยู่เลยข้างล่างนี่ไหม อุ้ย ตัวมันสุกๆ ตกลงไปพี่น้อง กำลังเกิดใหม่ไหม กำลังงอกออกมาเลย โอ้ ฮ้อนเลยพี่น้อง เออ สีหอมลงไปเลยครับ บัดนี้ ใส่กะเพราลงไป นี่ โอ้ หอมๆ ครับผม โอ้ย หวานๆ ฉ่ำๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ บาดนี้กินข้าวนำกันพี่น้อง ต้มปลาตะเพียนครับผม